สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน server ที่ชื่อว่า ขึ้นมาดิ ซู ก้าพ็อกเก็ตนั่นเองนะครับผม มาจุดแรกกันเลย จะแนะนำนะครับ เป็น server หนึ่งที่ระบบค่อนข้างดีนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูระบบนี่คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้ผู้เล่นเก่านะครับ น่าจะเป็นเปิดมานานแล้วมั้ง โอเค มาดูจุดแรกกันเลย ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะครับ กดตัวนี้ปั๊บ นี่มันจะเป็นบอก คำสั่งเบื้องต้นนั่นเองนะครับ มาอ่านกันเอานะ โอเค แล้วก็เราจะไปทางไหนดี ทางซ้ายแล้วกัน ไปทางซ้ายก่อน ทางซ้ายปั๊บ โอ้ย กดไม่ขึ้น โอเค ร้านขาย booster ก็จะเป็นพวก boost damage ก็เป็น พวกคล้ายๆ อะไรวะ เอฟเฟกต์นั่นแหละครับ โอเคนะ มาดูกันเอา แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่ ทุ่งนรกนี่เลยนะครับผม เดินมาปั๊บก็จะเป็น โลก monster เป็น item นะครับ เป็นของ drop สามารถแลกอะไรได้บ้าง โอเค ก็นี่ Enchant Potion Strength โอเคนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นซ่อมของนะครับผม ระบบซ่อมของก็เป็นยังไงเอ่ย น่าจะเป็น ไม่รู้ผมไม่เคยใช้เหมือนกัน <laughs> โอเค อันนี้เป็นอัปเกรด item กดได้ไหม ได้ไหม ตรงไหนวะ ยังไม่ติดนะครับ โอเค ไม่เป็นไร รายละเอียดโลก Monster World อ๋อ นี่เป็นอัตราการ drop นะครับผม เป็นอัตราการ drop โอเค ประมาณนี้ มาต่อไปเป็นตรงเดินมาเรื่อยๆแล้วกัน ปั๊บปั๊บ เราเดินวนซ้ายนะ โอเค ก็จะมาโผล่ตรงจุดนี้เหมือนเดิมนะครับผม มาตรงจุดนี้ก็จะเป็น อันดับการเติม อันดับเงินนะครับ อันนี้อันดับการเติม เลเวล แล้วก็ แก๊ง เป็น clan นั่นเอง แล้วก็การตกปลานะครับ อันนี้ NPC ทำอะไรได้ไหม ไม่มีอะไร อันนี้จะเป็นโปรสุดคุ้มนะครับ เป็นโปรโมชั่นของ server นี้นั่นเอง นี่ครับ ก็มาดูกันเอานะครับผม มาทางขวาแล้วกัน ทางขวาเป็นรายละเอียดตกปลา จะเป็นอัตราการ drop ของปลาแต่ละตัว โอเค เดี๋ยวทางนี้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย Page Info อ๋อสัตว์เลี้ยง โอ้โห มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม นี่ครับ เป็นแต่ละเลเวลนะครับ นี่ สามารถใช้ น่าจะใช้สัตว์ต่อสู้ได้ด้วยนะ โอเค อันนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ขอทัวร์นิดนึงนะครับผม ผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน <laughs> มีเพื่อนแนะนำมาก็ เลยเข้ามาเล่นดูนะครับผม ก็ถือว่า ใช้ได้เลย ตอนนี้น่าจะเป็นโซน น่าจะกำลังทำอยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค กลับก่อน กลับก่อน up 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 โอเค อันนี้ก็เป็น ซื้อชาวบ้านนะครับ ดูแลฟาร์มของคุณ จะเป็นคน ดูแลฟาร์มนั่นเอง เป็นผู้ช่วยนะครับผม แล้วก็ไปหมดแล้วใช่ไหมตรงนั้น โอเค ขึ้นไปละ มาตรงนี้ สตีฟขายออโต้ นี่ ก็จะเป็นการเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะครับผม จะดูวิธีการใช้งานปั๊บ มาดูนะครับ ไหนๆทำอะไรเอ่ย อ๋อ อ๋อ นี่ครับ แบบนี้เลย แล้วก็ เขาก็น่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์ให้เราด้วยนะครับผม ใครอยากได้ก็ มา ทดลองกันเอาเอง โอเคนะ เราจะมาต่อกันเลย แหลก กรอกแบบสอบถามเพื่อรับค่า wallet อ๋อ เป็นแบบสอบถามนั่นเองนะครับผม ก็มาทำกันนะ โอเค ต่อมา เป็นตรงนี้ กดเพื่อส่งของ เป็นการเทรดหรือเปล่า Jungle Wood อ๋อ ก็จะได้ของที่มัน รางวัลนั่นเองนะครับผม เป็น quest ต่อมาตรงนี้มีอะไรไหม น่าจะไม่มีอะไรนะ โอเค ข้างบนก็เป็น NPC ตกแต่งนั่นเองนะครับผม ต่อมาอันนี้ก็เป็นข้อมูลการเลี้ยงสัตว์ นี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงนั่นเองนะครับ นี่ สัตว์ โอเค ก็ระบบค่อนข้าง สุดยอดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมานานก็ระบบพัฒนาเยอะเลย ตกน้ำ ตกน้ำ อันนี้ก็เป็น quest ของตกปลานั่นเองนะครับผม Fishing ก็จะได้เป็น เงินแล้วก็ XP นะครับ โอเค โอเค ตรงไหนต่อดี ข้างใต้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 นี้ โอเคนะ อันนี้ก็เป็น quest พวก ขุดแร่นะครับผม iron ก็อเป็นเหล็กนี่ โอเคนะ มาทำกันได้นะครับผมถือว่า สุดยอดกันเลยทีเดียว แลกแต้ม login อ๋อ ล็อก อะไรวะเนี่ย อ๋อ login โอเค มีอะไรไหมตรงนี้ โอเค spawn คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้มั้งเราดูหมดแล้วใช่ไหม ตรงนี้ล่ะ โอเค เราจะมาดูตรงสมุดนี่เลย ปั๊บ นี่ก็จะเป็น แสดงรายละเอียดนะครับผม นี่ก็เป็นรายการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ ว่าอัปเดตอะไรบ้าง โอเคนะ แจ้ง bug ตรงนี้ปั๊บ นี่ โอเค มาดูกันเอานะครับผม แล้วก็สำหรับคนมียศก็เป็นคำสั่ง อันนี้ก็เป็น teleport ไปยัง เราจะไปดู shop กันก่อน โอ้ shop ใหญ่มาก เจ๊กมาไงเพื่อน อ๋อ กดแตะตัวก็จะเป็น นี่ครับผม แสดง Data ของ โปรไฟล์ของนี่ครับ คนนั้นนะครับ กดไลค์ได้ด้วย โอเคนะโอนเงินก็ได้ โอเค กดไลค์หน่อย โอเค อันนี้ก็เป็น shop เป็นแบบป้ายขายของนะครับผม ถือว่าอินดี้กันเลยทีเดียว มา ต่อมาก็จะเป็น Monster World อันนี้ก็เป็นการ drop ไหนมีอะไรให้ตีไหม อันนี้น่าจะเป็นบอสไม่ครับ อ๋อ นี่ครับผม จะเป็น monster ตอน เอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นเพื่อน อุ้ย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 โหดแรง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 สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ถอยก่อนถอยก่อน เอ้ย เออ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 เอาไป spawn ก่อน โอเค โอ้โอ้ monster โหดครับผม หรือว่าผมอ่อนก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ต่อไปก็จะเป็น home zone 1นะครับ ก็จะเป็นการสร้างบ้านนั่นเองนะครับผม ระบบสร้างบ้านนี้ได้เป็นระบบ Protect Block ไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวค่อยไปดูกันเอานะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น Home Zone Flat ก็จะเป็นโลก กว้างนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น Nether โอเค ผมขอไม่ไปแล้วกัน ช่องเก็บของแบบพกพา ไม่ได้กิจกรรมนะครับผม แล้วก็ซื้อ โอเค เราต้องไปซื้อก่อน หรือไม่ก็ได้จากกิจกรรมนะครับ ถึงจะไม่ให้กดใช้ แล้วก็ บันทึก บ้านก็จะเป็น กับบ้านของคุณบันทึกตำแหน่งก็ถ้าเรายืนตรงนี้ปั๊บ set home แล้วก็ใส่ชื่อ ผมจะลองดู ไม่มาไม่มา โอเค โอเค มาแล้ว MMO โอเค เราจะ กดตรงนี้แล้วก็กลับบ้านนะครับ MO นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ปั๊บ ใช้งานง่ายกันเลยทีเดียว แล้วก็ต่อไปเป็น Protect บ้านเนี่ยนี่ Protect ความกลางบ้านเลขที่อ๋อ Protect จุดที่คุณยืนอ๋อน่าจะเป็นซื้อตรงถ้าเรายืนตรงไหนเราก็จะซื้อตรงนั้นนะครับสมมติผมยืนตรงนี้ กดปั๊บ แล้วก็ Protect จุดที่คุณยืน ไม่ติดแฮะ โอเคยังก่อนก็ได้ทั้งนั้นเดี๋ยวก็ ค่อยสอบถามแอดมินกันเอานะครับ เราจะมา อันนี้ก็เป็น TPA Teleport นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น Teleport ก็กดตรงนี้ปั๊บโอเคนะ แล้วก็ต่อไป หาพื้นที่สร้างบ้าน Home Zone 1โอเค กดปั๊บ ปรับตำแหน่งก็ประมาณนี้ มันก็จะสุ่มพื้นที่ให้เรานะครับผมโอเค ถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว ต่อมาเป็น อะไรตอนนี้เราไปตรงนี้อันนี้ต้องเป็น คลัง อันนี้ก็หาได้จากกิจกรรมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฉายา โอ้โห สะดวกมากเกินไปแล้ว แล้วก็ booster อันนี้ก็เป็น โอ้โหเหมือน SAO ยังไงไม่รู้เลย <laughs> มีสูตรเล่มเดียว โอเค แล้วก็ ทาง NPC ช่วยเหลือแล้วนะครับผมนี่ก็ ทาง C Chat Message เราไม่มีไงเรามีแต่สีเดียว แล้วก็ เยอะ <laughs> เยอะผมขอไปดูคลังแล้วกัน เติมเงินระบบอัตโนมัติ สอบการโอนใส่เลขอ้างอิงอ๋อ ปั๊บใส่เลขอ้างอิงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเติมเงินให้เราเลยนะครับผมโอเคนะ แล้วก็ ซื้อยศ นี่ เราจะมี ตรงนี้ก็คือ wallet เป็นเบจิน ก็ยศก็เยอะพอ ควรเลยนะเนี่ย SG โอเคต่อไป อะไรต่อดี ซื้อคอย ก็เป็นเงินในเกมนะครับผมคอย ราคา10 wallet 3M แล้วก็ มีอะไรอีกไหมDiscord Server นี่ตรงนี้ ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร <laughs> พิมพ์เอาโอเคนะ <laughs> แล้วก็มาตรง จุด แล้วใช้แอดมินนี่ แอดมินมีอยู่4คนนะครับผม ใช้3ยิง1ธนากรคนนี้โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นแก๊งระบบสร้าง แคนนั่นเองสร้างแก๊งเป็นของตัวเอง โอเค ใช้ coin 1M และเลเวลต้องมากกว่า 20 สามารถเลือกสัญลักษณ์แก๊งได้ โอเคนะ แล้วก็มาตรงตั้งค่า player นี่ครับ จุด peak เลย นี่เกิด spawn ทุกครั้งเมื่อเข้าเซิร์ฟเวอร์ เปิดปิดได้ ป้องกันผู้เล่น teleport เปิดปิดได้ แล้วก็ไอเทมเข้าตัวอัตโนมัติเมื่อขุดหินเปิดปิดได้ จ้าบนะ แล้วก็ปิดเปิด PVP ได้เหมือนกัน กับจุดที่ตาย auto เฉพาะโลก dungeon อันนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเค ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว มีอะไรอีกไหม มีเป้า เราจะกลับ spawn กันให้ โอเค น่าจะประมาณนี้ใครลอยฟ้านั่นนะ เบจิน โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟซูก้านั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ชิปชิป